FC ครับ นี่คือนะครับเซตเหรียญ 10 บาท ตัวติดนะครับ เรียงปี พ.ศ. นะครับ FC ก็นะครับ เอามาให้ FC ชมนะครับ ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วแหละครับ หลายๆ ท่านนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ อาจจะยังไม่เห็น ก็เลยนำมานะครับ ทำคลิปซ้ำอีกนะครับ FC ก็อยากให้ FC นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ได้เห็นแล้วก็ได้ชมกันนะครับ ก็ไปเริ่มจากเลยนะครับผม เหรียญ 10 บาท ปี 2541 ครับ FC นะครับ ซึ่ง 10 บาทนะครับ 2541 เนี่ยครับ ก็เป็นเหรียญตัวติดนะครับ ผลิตน้อยลำดับที่ 3 ครับ FC นะครับ แต่ผมจะดูนะครับกระดาษนะครับ นี่คือนะครับ FC นี่คือลำดับนะครับ การผลิตเหรียญ 10 บาทนะครับ ของรัชกาลที่ 9 นะครับ อันดับที่ 3 นะครับผม 2541 นะครับ ผลิต 970,000 เหรียญนะครับ ลำดับที่ 4 นะครับ ปี 2542 นะครับ 1,30,000 เหรียญนะครับ ห่างกันไม่เยอะนะครับ ห่างกันแค่เท่าไหร่เองครับ FC 60,000 เหรียญเองครับ จากปี 41 ไปปี 42 ครับ ไปดูปี 42 กันเลยครับ นี่คือปี 42 นะครับ ห่างจากปี 41 เนี่ย 60,000 เหรียญครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงนะครับ ราคาซื้อขายในกลุ่มนะครับ ราคาแล้วก็การตลาดเนี่ยสู้ปี 41 ไม่ได้ครับ นักสะสมจะนิยมเก็บนะครับ ปี 41 มากกว่าครับ FC นะครับ ส่วนปี 42 นี่ก็เป็นนะครับ ก็เป็นเหรียญที่นะครับ ยังมีนักสะสมบางท่านนะครับ นิยมเล่นหาเหมือนกันนะครับ FC นะครับ ต่อไปเป็นลำดับที่ 4 นะครับ ลำดับที่ 4 คือ ขออภัยครับ ต่อไปเป็นลำดับที่ 5 นะครับ ลำดับที่ 5 คือปี 2534 ครับ คือเหรียญ 10 บาท ปี 2534 ผลิต 1,380,650 เหรียญครับ อันนี้ก็เกินมานะครับ เกินมาจากปี 42 ครับ หลักหมื่นเหมือนกันครับ นะครับ นี่คือปี 34 ครับ FC นี่คือปี 34 นะครับ 34 นะครับ ถัดไปก็เป็นปี 2543 ครับ FC 34 กับ 43 นะครับ จะสลับกันเลยครับ FC ครับ 34 กับ 43 นะครับ ปี 43 นะครับ จำนวนการผลิตนะครับ FC 1,666,000 เหรียญครับ นี่ก็เกินมาจากปี 34 ไม่เยอะครับ เกินมาก็ 20,000 กว่านะครับ 20,000 กว่าเหรียญเองนะครับ ต่อไปลำดับที่ 7 ครับ ปี 2553 ครับ 2553 นะครับ 1,953,000 เหรียญครับ นะครับ นี่คือปี 53 ครับเนี่ย ปี 53 1,953,000 เหรียญนะครับ ต่อมาปี 2544 ครับ FC ปี 2544 นะครับ มีขบวนการผลิตนะครับ 2,060,000 เหรียญครับ เห็นไหมครับ จาก1.9 ล้านนะครับ ไป 2 ล้าน ก็เกินกันแค่ไม่กี่เหรียญเองครับ เกินกัน 11,000 ครับ ส่วนปี 2540 เนี่ยครับผมพอดีนะครับ ปี 2540 เนี่ย กระดาษที่ผมนำมาให้ FC ชมเนี่ยครับเป็นนะครับเป็นรายละเอียดของเหรียญ10 บาทนะครับ แบบเดิมครับ ถ้าเป็นแบบใหม่นะครับ ปีก่อนปี 40 เนี่ยจะมีปี 2554 นะครับ ซึ่งมีขบวนการผลิตนะครับ ประมาณ 3 ล้านเหรียญครับ FC ครับ นะครับ 2554 นะครับ 3 ล้านเหรียญครับ ถัดไปค่อยเป็นปี 2540 ครับ FC อันนี้ครับ อันนี้เป็นแบบเก่านะครับเนี่ย อันนี้เป็นแบบเก่า แต่ข้อมูลนะครับก็ถูกอยู่ครับเนี่ย ข้อมูลถูกหมดเลยครับ แต่ว่าถ้าจัดลำดับแบบใหม่นะครับ ตามแบบใหม่เนี่ยครับลำดับที่ 9 จะเป็นของปี 2554 ครับ FC ครับ จะไม่ใช่ปี 2540 นะครับ ในนี้คือไม่ใช่ ในนี้คือไม่มีปี 25 นะครับ ไม่มีปี 2540 นะครับ เนื่องจากว่า 2540 เนี่ยโอกาสพบเจอเยอะครับขบวนการผลิตเยอะครับ 9 ล้านกว่าเหรียญนะครับ ตามที่ FC เห็นนะครับ นะครับ ต่อไป 2544 ครับ FC 2544 2,060,000 เหรียญครับ นี่ครับ นี่คือลำดับที่ 8 ครับผม FC เหรียญ10 บาทลำดับที่ 8 นะครับ FC คงจะนะครับเห็นนะครับจำนวนการผลิตนะครับและก็ลำดับของเหรียญนะครับกันไปแล้วนะครับผม FC เหรียญที่ ผลิตน้อยที่สุดคือเหรียญ10 บาท ปี 2533 ครับ เหรียญ10 บาทปีนี้นะครับเป็นเหรียญที่ผลิตนะครับเพื่อใช้ในการนะครับ ออกแสดงหรือออกโชว์ครับผม กับนะครับ พอดีผมได้ข้อมูลว่าจะเป็นประมาณว่าเป็นการประกวดหรือว่างานอะไรสักอย่างนี่แหละครับ งานโชว์งานอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ไทยเราก็นะครับ เอาเหรียญ10 บาทเนี่ยครับปี 33 เนี่ยนะครับ ออกนะครับผลิตพิเศษนะครับ100เหรียญนะครับ การผลิตนะครับ100เหรียญนะครับ ก็เพื่อ วัตถุประสงค์คือ แจกให้กับแขกเหรื่อที่มางานนะครับ ส่วนมากจะเป็นชาวต่างประเทศนะครับ ที่จะได้เห็นแล้วก็ได้เป็นเจ้าของนะครับผม แต่นักสะสมนะครับที่อยู่ในวงการนะครับ คนไทยด้วยกันเนี่ย นะครับ ก็คือ มีการตั้งราคา ประกาศรับซื้อนะครับผมในราคาที่สูงลิ่วเลยครับ หลักหลายแสนบาทครับ ถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับ ส่วนมากเนี่ย ที่เห็นในกลุ่มจะเป็นเหรียญ ที่มีการ เอาเหรียญปี 37 นะครับ มาเกียร์หางออกนะครับ แต่นักสะสมที่เขาเก่งๆเขาก็จะดูออกครับว่าเหรียญนี้นะครับไม่แท้ และเป็นเหรียญที่ทำมานะครับ เพื่อ ที่จะนำมาหลอกขายนะครับ FC ครับ ก็โอกาสพบเจอน้อยนะครับ ผมก็พบเจอครับในกลุ่มก็มีบางท่านนะครับ ก็คือนำมาให้ชมนะครับ ถือว่าเป็นวาสนาเป็นบุญตานะครับ ที่ได้เห็นว่าเหรียญ10 บาทปี 33เนี่ยครับมีรูปร่างและมีลักษณะหน้าตานะครับ เป็นแบบไหนยังไงกันแน่ นะครับ FC ส่วนนะครับ ส่วนถ้าถามว่าอยากเป็นเจ้าของหรืออยากครอบครองไหม ถ้าพูดถึงนะครับ คนเรานะครับ ที่อยู่ในวงการเนี่ยใครๆก็อยากมีอยากเก็บไว้ครอบครองทั้งหมดแหละแต่ด้วยนะครับหลายๆอย่างนะครับทำให้นะครับ ความอยากที่จะมีเหรียญ10 บาทปี 33ไว้ในครอบครองเนี่ยนะครับผมก็ ตอนนี้ก็ไม่อยากคิดที่จะมีแล้วครับเพราะว่ามันหลายๆอย่างครับหลายๆอย่างคือ เราทำงานแบบนี้ครับเราทำธุรกิจแบบนี้คือ การที่เราจะ มีเหรียญที่หายากๆราคาแพงๆหลักแสนหรือหลักล้านเนี่ยไว้ในมือเนี่ยนะครับ คือ จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราจะต้องมีทุนนะครับทุนทรัพย์มากมายนะครับที่จะพอที่จะ มี คือความยาวนานในการเก็บเหรียญ พวกนั้นไว้นะครับส่วนมากผมก็ซื้อมาเพื่อทำคลิปนะครับเพื่อให้ความรู้กับ FC ซะมากกว่าเมื่อให้ความรู้เสร็จแล้วปั๊บใช่ไหมครับ ก็จะนำลงขายในกลุ่มนะครับอาจจะขายเท่าทุนหรือบางอย่างก็ขายขาดทุนไปนะครับเนื่องจากว่า เหรียญหรือแบงค์ที่นำเอามาให้ FC ชมเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีแบบว่า มีราคาเสมอไปนะครับอาจจะเป็นเหรียญที่ตลาดไม่ต้องการนะครับแต่ด้วยความใจรักนะครับอยากจะแบ่งปันนะครับ ความรู้ให้กับทุกท่านก็เลยยอมสละทุนทรัพย์นะครับเพื่อซื้อมานะครับ ทำคลิปวิดีโอให้กับ FC ทุกท่านได้ชมนี่แหละครับ FC นะครับ อันนี้ปี 41 นะครับมาดูกันอีกสักครั้งครับผมปี 41 ครับผม FC ปี 42 นะครับปี 34 นะครับ ปี 43 นะครับปี 53 นะครับ ปี 44 แล้วก็สุดท้ายนะครับปี 54 นะครับต่อจากปี 54 ก็คือปี 40 นะครับ FC ก็ไม่ได้นำมานะครับถ่ายให้ FC ชม นะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับก็ สัญญาว่านะครับจะทำคลิปดีๆที่มีคุณภาพให้กับ FC ชมตลอดไปนะครับ ขอบคุณ FC อีกครั้งครับผมสวัสดีครับ